ยกไว้ไหนแล้ว ท่านเปียกอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ทำอะไร
เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเล็กนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมได้รับมอบหมายหน้าที่จากพี่ชายผมนะคือพี่แดงนะ ก็พี่ชายผมเนี่ยให้ไปส่งเจ้าเปียกนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เนื่องจากว่าพี่ชายของผมเนี่ยนะไม่สบายนะ วันนี้เนี่ยเขาได้ไปเจาะเลือดที่ ต่างหมู่บ้านนะท่านผู้ชมก็ในหมู่บ้านของผมเนี่ยจะไม่มีการเจาะเลือดนะก็เขาจะไปเจาะเลือดหลังจากนั้นก็จะไปชันสูตรว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรเป็นไข้เป็นอะไร หรืออย่างนี้นะท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้นะผมก็ฝากท่านผู้ชมนะขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามกันนะ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยไปยังครับเปียก
ป๊าป๊าไม่สบายหรอ
ใช่ป๊าป๊าหนูไม่สบายนะ อันนี้ก็จะพาเจ้าเปียกกลับไปหาพ่อดีใจไหมจะได้ไปหาพ่อ
ดีใจแต่คิดถึงป๊าป๊าเป็นห่วงป๊าป๊า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรป๊าป๊า ไม่เป็นไรแล้วเขาสบายดี เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ป๊าป๊าเป็นหนักไหม
ไม่หนักไม่หนักก็เป็นไข้แบบ ต้องแบบว่าเนี่ยต้องพักผ่อนก่อนนะต้องพักผ่อน ทำงานไม่ได้ตอนนี้ต้องพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยว
โอเคครับเราไปกัน นี่ก็จะให้เจ้าเปียกเนี่ย เดินนำหน้าไปเลยนะท่านผู้ชม เพราะเจ้าเปียกนะจำทางได้นะ ผมก็ไปก็ตามที่พี่แองบอกแต่ก็ยังจำได้ไม่ค่อยมากนะ
สงสารป๊าป๊า
สงสารเหรอ โอ้เดี๋ยวป๊าป๊าหนูก็หาย ระวังตัวเลยนะเปียก
ครับ
ถ้าหนูเจอคนร้ายหนูจะทำยังไงน่ะ
ป๊าป๊า
ฮะ
ผมจะสั่งสอน
สั่งสอน สั่งสอนโดยการทำอะไร
ขี่คอ
ขี่คอเลย แล้วเขาขี่คอหนูกลับอ่ะ
คอลูกกลับเหรอ หนูก็นอน
<laughs> ไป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  ท่านผู้ชมนะ ก็ให้เจ้าเปียกนำทางเลยนะ
น้ำแห้งเหรอ
ฮะ
น้ำแห้ง
เราลงไปดูน้ำกันก่อนไหม ไป พาเจ้าเปียกลงไปดูน้ำกันท่านผู้ชม ระวังนะ ระวังลื่นตกนะ เป็นไงชอบไหม
ชอบ เอ๊ะ
หืม
ผักเต็มเลย
ไหน ผักหนามใช่ไหมเขาเรียกกัน
ใช่
ชอบกินไหมชอบกินไหม
ชอบ กินกับพริก
กินกับพริกอร่อยนะ
ใช่
เด็ดไหมเราไปเด็ดกันไหม
ไม่เจ็บ
นู่นเด็ดเลยเดี๋ยวพี่ลงไปเด็ดด้วย นี่ฮะตั้งกล้องนะผู้ชม
กินเป็นไหม
พี่กินเป็นพี่ชอบกินมาก
ใช่ไหม
ใช่
กินเลยแหละ อร่อยนะ
อร่อยใช่ใช่อร่อยมาก นี่ก็เมื่อวานนี้คือกำลังอร่อยนะเปียนะเห็นไหม
ใช่
นี่นะคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ย กรุบกรุบอร่อยมาก เดี๋ยว พ่อหนูกินไหม นี่เราจะเด็ดไปฝากพ่อของ น้องเปียกนะ ในนู้นนี่เขาก็กินกันได้เหรอ
ใช่ ผักเต็มเลยข้างในอ่ะ
อ๋อข้างในนี้มีผักเยอะนี้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกันไหมผักในนั้นกับในโลกมนุษย์นะมันเหมือนกันไหม
อันนี้ไม่อร่อยอันนี้อร่อยกว่า
อ๋ออันนี้อร่อยกว่าเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่มันก็กินได้เหมือนกัน
แต่ว่าในนี้เขาก็ยังไม่เคยกินกันใช่ไหมเพราะว่ามัน เขาไม่ค่อยกล้ากินกันมั่วหรือว่ายังไง
ใช่ แต่ปลา เปี๊ยกกิน
เอาเปียกกินได้นะ
ใช่
เปียกเลือกไหมไม่เลือกนะ
ไม่เลือก กินได้หมดเลย แต่กินง่ายอยู่นะ
กินง่ายยังง่ายนะ
ใช่
พอแล้วนะ
พอแล้ว
ที่นู่นนี่มีน้ำพริกให้กินไหมนะ
ไม่
จริงจัง
ถึงเรียกทงไผ่
เดี๋ยว
อร่อยนะ
พี่ตามน้ำพริกไปให้ด้วยก็ได้ ไปเราขึ้นไปกันดีกว่าโอ้
ได้ผักเต็มเลย
ได้ผักเยอะมากเลยนะ
มีหนามเลยนะ
ใช่
แต่หนามแทงไม่ค่อยเจ็บหรอก
พี่นี่เขียวคาบอ่ะ
ฮะ
ใส่เข้ากระเป๋าพี่กันไหม
น่าจะใส่เหรอ
เดี๋ยวหนูจะถือไป
ใช่ถือก็ได้
ถือได้นะ
ใช่
โอเคขึ้นไปต่อกันยัง เดี๋ยวจะมืดค่ำพี่กินข้าวมาแล้วอิ่มมาก
พี่เล็กกินข้าวยัง กินแล้วเหรอ
หนูก็กินแล้วไม่ใช่กินยัง
อืมกินแล้ว
แต่ว่าคนในเมืองเขาจะไม่กินอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าจะกินก็กินได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไม่ผิดศีลใช่ไหม
อืม
ถ้ากินเนื้ออย่างเงี้ยผิดไหม
กินเนื้อเหรอ
ใช่
กินเนื้อกินได้
อ๋อกินได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ปลาทูไม่ค่อยกิน
อะไรนะ
ปลาทู
เปียก
ฮะ
เมื่อสักครู่นี้เองได้ยินเสียงอะไรไหม
ปลาทูไอ้ก็ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินนะ
เนี่ยเห็นปะ เฮ้ย ใครอะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เลยเห็นไหม
เห็นนี่นั่นน่ะ
นั่นน่ะ ไปไหนแล้วอะ
มันเดินไปข้างหน้านั่นแล้ว
ไปดูเสือบ้านที่เดินทางดีกว่า
ไปไป เหมือนพระเลยนะ
เราต้องดูก่อน
ไป มันจะได้ยินเสียงเท้านะกูว่าแล้วเสียงอะไรนะ
ไปไหนแล้ว
ไปเปียกระวังตัวด้วยนะ
ฮะ
หนูกลัวไหมนะ
กลัว
จริงเปล่า
กลัวไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวพี่จัดการเองนะถ้ามันจะใครจะทำอะไรหนูอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง ขึ้นได้ไหมให้ช่วยเปล่า
ได้
ขึ้นมาขึ้นมา เอาหนูขึ้นนะหนูล่ะ ไปไป เปียกขึ้นฝั่งนะผมขึ้นฝั่งนี้นะ อะไรเปียก ไหน เฮ้ย
เลยเห็นไหม
เฮ้ยมันเรียกหนูดู เดี๋ยวเข้าไปนะ
เรียกอะไร ไม่เอา ไปเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ออกมาไป ไม่ไป เองไม่ไป ไม่เชื่อ
ท่านเป็นใครครับท่าน ทำไม ท่านแต่งตัวอย่างเงี้ยท่าน ท่านต้องโกนผมไม่ใช่หรอ พี่รู้จักไหม
ไม่รู้
ระวังนะเปียก
ตอนนี้เป็นพระธุดงค์เหรอวะเราไม่ต้องสนใจหรอก พี่กลัวไหม
เขาเรียกหนูอะหนูไม่ต้องไปนะ
ผมไม่ไปผมจะหาพระ
ต้องไม่สนใจเราเด็กพักของเราไปดีกว่านะ
ไปนะ
ไล่มันไล่มัน ไปเลยนะอย่ามา
ไปนะ
เปียกมันจะลงมาหรือเปล่า
เปียกแล้วกัน
เฮ้ย ไปเลยนะ เฮ้ย ไป เฮ้ยเปียกหายไปไหนแล้วไม่รู้ท่านผู้ชม ไม่รู้เปียกไปไหนของเขาแล้วไม่รู้นะ ผมมา ผมไม่บอกดีกว่า ผมมาเที่ยวเล่นครับ ท่านเป็นใครครับ ลุงชื่ออะไรนะ ทำไมท่านดูน่ากลัวจังเลยครับท่าน
เปียกอะ
ผมไม่รู้น้องไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
เออ งั้นลุงไปก่อน
ท่านคุยกับผมก่อน ท่านต้องการอะไร ท่านผู้ชมไม่สนใจผมเลยนะ ไม่รู้ตอนนี้เปียกไปไหนแล้วไม่รู้นะ ขอดูน้องเปียกก่อนนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เปียกไปไหนเลยนะเปียก
เปียกเอ้ย มาเร็ว เปียก ที่ไหนแล้ว
ท่านไปนะน้องกลัวแล้วเนี่ย ช่วงตอนนี้ผมว่าเปียกน่าจะหาทางซุ่มโจมตีมันอยู่นะ เพราะว่าเปียกน่ะซุ่มโจมตีเก่งมาก
เรียกดีๆไม่มากันเลยนะพวกมึง
ผมไม่มีเหตุจำเป็น
ว่ากูส่งของคืน
ผมไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องมาหาท่าน แล้วผมไม่ให้น้องไปหาท่านด้วย ไปเลยนะ
จะเจอดีกับกู
ท่านก็ลงมาดิท่าน เปียก ตอนนี้ท่านผู้ชมผมรู้ว่าเปียก กำลังซุ่มโจมตีมันอยู่นะ ต้องเฝ้าระวังมันอยู่ มากเลยนะ เปียกกำลังแอบแอบอยู่นะ เปียกรอจังหวะอยู่ มันมาขัดขวางไม่เลิกนะ นี่จะเข้าเมืองได้ยังไงเนี่ย เปียก เปียกเนี่ยท่านผู้ชม เปียก มันไปแล้วมันจะไปแล้วนะ ใช่ใช่มานี่กันมาเปียกมา หนูขึ้นไปที่สูงระวังตัวได้มะ เรามานั่งพักกันตรงนี้กัน เราไม่รู้มันจะไปดักเราตรงข้างหน้าหรือเปล่า มา มา
ไปจริงเปล่า
ฮะ
ไปจริงไหม
ไม่รู้ว่าไม่เจอมาแล้วเอาหนูลองดูหนูเจอมันอีกไหม
ไม่เจอนะ
ไม่เจอมาแล้วเนาะ
อืม
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง ระวังตัวด้วยนะ เรานั่งรอเหตุการณ์ให้มันสงบก่อนดีไหม
ฮะ
เรานั่งรอเหตุการณ์ให้มันสงบก่อนดีไหม
อืม ไม่ไป
พี่ กลัวว่ามันจะไอ้เนี้ยเปียก
อืม
กลัวมันจะมาดักเรา
เล็กกลัวไหม
พี่ยังไม่ได้กลัวอะไรหรอกพี่เป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงเจ้าเปียกมากกว่า
ห่วงเป็นได้เหรอ
ระวังด้วยระวังด้วย ไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนนะ
เราต้องดูดีๆนะ
อีกไกลแม่ก็จะไปถึงอ่ะ
ไกลอยู่นะ
อีกไกลเลยนะ
เนี่ยทางเข้าอยู่เนี่ย แต่ว่ายังเข้าไม่ได้เลย
เขาไม่ได้นะ
เพราะยังไม่ พ่อของเปียกน่ะยังไม่ออกมารับเลย
ผมต้องมารับอีกแล้วนะ แล้วก็โดนดักเลยนะ
ใช่
อย่างนี้อะไรอย่างนี้
เป็นแผนของใครเนี่ย เหมือนมันจะมาขัดขวางไม่ให้เปียกเข้าเมืองอ่ะ
ใช่ใช่ มันมาขัดขวางนะ ระวัง
มันไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราต้องดูดีๆนะเราต้องดูรอบๆ
ใช่ใช่ หาดูรอบๆไปก่อน เฝ้าระวังพี่ก็เดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้ให้นะ
อืม
พี่เฝ้าระวังอยู่ เปียก
ฮะ
เฮ้ย ไม่มันมาแล้ว
เขามาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มาลงอีกแล้ว
ชมดูนะ
เรียก
เฮ้ย เขามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ มันลงมาแล้วเปียก
ไปคุยกับเขาก่อนไหม
จะคุยกับเขาดีอะเปียก ระวังนะ ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เปียก เปียก เฮ้ย เปียกไว้ไหนแล้วอะ ท่าน เปียกอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ทำอะไร
เฮ้ย
แล้วแล้ว
จำไว้ แรงมันเยอะมาก ไปเลยนะ
เปียกไอ้ทำอะไร
เปียก จับได้อยู่ใช่ไหม ท่านผู้ชมเปียกให้ผมไปเอาของนะ
กูหิว
เยอะ
กูหิว
พี่เล็ก
ฮะ
เร็ว
แป๊บนึงนะเปียกพี่กำลังเอาของอยู่ ใช่ไหมเปียก
พี่เล็กเร็ว พี่เล็ก พี่ไม่ไหวแล้ว
เปียกในกระเป๋าพี่ของใช้ได้ไหม อยู่ดีไม่ว่าดีใช่ไหมฮะ
กูจะกินมึง
เอาเลยไหม พลิกชีพเลยไหม ฮะ แรงโคตรเยอะเลย แรงเยอะมาก
ไอ้เปียก
เราให้กันมาต่อดิเปียก มาเดี๋ยวพี่จับไปหนูไปเอาที่ของที่หนูบอกอะ ไหนคืออะไร
อันนี้ อย่าทำ เขาจะทำอะไรของเขาอ่ะ
มึงจะไปดีๆไหมฮะ
กูกินมึงเปียก มึง
ฮะ แทงไหมเอาเปียกจัดการเลยจ้วงเลย อ่ะ เอาเลย แทงมันแทง แทงซ้ำอีก ปักเลย คุณผู้ชมมีดปักเลยนะ อะไรนะเปี้ยง มันจะรอดฮะ ไม่รู้กันนะ เรารีบไปกันดีกว่าไหมมันจะฟื้นไหมเปล่า ไปก่อนดีกว่าไหม เราอยู่ต่อแล้วอะน่าจะไม่ได้แน่เลยเพราะว่า คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหมเปียก
ใช่
มีคิดที่ทำอะไรมันได้ปะ
ไม่ใช่มีอาคม
อ๋อนี่ไม่ใช่มีอาคมนะ เราควรไปก่อนดีไหม ไม่ไงดี รีบเก็บของนะ เฮ้ย มันยังไงแล้ว เปียกไปเราไปกันดีกว่า เปียก เราไปก่อนดีไหมเปียก
มึงไม่เกี่ยว มึงอย่ามายุ่ง
เฮ้ย
มึงทะเลาะดีนะใช่ไหม
ตามมาเลยตามมา เปียก มานี่ก่อนมา เปียกมานี่มาเปียกไป นี่เปียกมา มาเปียกมา ไปก่อน เฮ้ย อะไรเปียกหายตัวไปแล้วนะ เปียกทำไมไม่หนีมากับพี่ เปียกวิ่งมาเลยวิ่งมาหนู เฮ้ย
กูอยากกินมึงสักที
เดี๋ยวผมขอลงไปช่วยน้องก่อนผู้ชม ไม่ได้จริง
มึงไปไหน กูหามึงมานานแล้ว
ช่วยน้องนะผู้ชม เปียกไปวิ่ง ไป ไปวิ่งเปียกขึ้นไป ขึ้นไปก่อนหนูขึ้นไปก่อน ไปหนูขึ้นไปก่อน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามา ไปเปียกขึ้นไปก่อนเลย ไปขึ้นไปขึ้นไป หนูขึ้นไปก่อนหนูขึ้นไปก่อน ไป มึงไปนะ ผมขออนุญาต ไปกันแล้วนะ เราไปเจอกันอีกทีข้างนอก คือตอนนี้เนี่ยต้องพาน้องกลับก่อน เพราะว่าตอนนี้มีมารผจญนะ ท่านผู้ชม ไปเจอกันอีกทีข้างนอกไป เราไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยกันไป เหนื่อยไหม บอกให้ตามพี่มา ไป ขออนุญาตพาน้องไปที่ที่ปลอดภัยกันนะ เดี๋ยวค่อยพาน้องมาอีกครั้ง ครั้งนี้เนี่ยมีคนมาขัดขวางไว้นะ ดูแล้วมันนะไม่อยากให้เปียกเข้าเมืองนะ พาน้องไปที่ที่ปลอดภัยกัน โอ้โหตามไม่เลิกท่านผู้ชม เราจะเอาลงมาแอบอย่างนี้อ่ะเปียก ผมจะพาน้อง หลบตรงที่ปลอดภัยแล้วก็ เดี๋ยวพาน้อง เปียก ตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหม ยัง พาน้องมาที่ปลอดภัยแล้วค่อยพาน้องไปอีกทีนะ น้องบอกตรงนี้ยังไม่ปลอดภัย เบลลี่ลองเลยแน่ ขึ้นมาก่อนเปียก
เขากลัว
หนูกลัวเหรอ แล้วเรากลับบ้านก่อนไหมไป เปียกไปเราหาทางกลับบ้านก่อนเนาะ
เราต้องกลับบ้าน
ฮะ เรากลับบ้านก่อนดีไหมแล้วก็เราค่อยมาอีกรอบนึงเอาไหม
เปียกกลับไม่ได้ถ้าเปียกกลับวันนี้เปียกไม่ได้กลับเมือง
ใช่เหรอ
ป๊าจะเกิดอันตราย
ใช่เหรอโอ้โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะพาน้องมาหลบหลีกที่ปลอดภัยกัน ตรงนี้น่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะเปียกนะมันจะไม่เจอพวกเราหรอก เดี๋ยวจะใช้ความเงียบ
ไปยังอ่ะ
พี่มันน่าจะไปนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวถ้าเหตุการณ์มันเริ่มสงบเดี๋ยวผมจะพาน้องกลับ ไปเมืองต่อนะ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่นั่งพักกันเนาะเปียงนะ